อ่ะ มา สวัสดีมิตรรักแฟน ARK นะ วันนี้เราจะไป tame สไปโนกันนะ เป็น mini boss อีกตัวหนึ่ง ก็เนื่องจากเราไม่สามารถตีบอสได้นะ เพราะว่าตอนเขาอัปเดต มันมีบั๊กมาด้วยนะ คือเราตีไปสักพัก มันก็จะหายไปนะ คือผมลองแล้วหลายรอบแล้วนะ มันไม่ได้ครับ แล้วก็ตอนที่เขาอัปเดตอะบอสบางตัวมันก็หายไปนะ เนี่ย อย่างไอ้บอสคาชาโรดอนนะ แล้วก็ไอ้หมอนี่ก็หายไปนะ คือตัวนี้ผมไปจับมาใหม่นะ ดูดิเขาอัปเดตอะเลือดมันพันล้านบีนะ ขนาดไอ้หมอนี่ที่โหดๆอะยังตายครับ คือการสู้ไม่เท่าไหร่นะ แต่มันหายเนี่ยดิ คือไม่รู้ว่าเขาจะแก้ตอนไหนนะ คือผมตีไปห้าหกรอบมั้ง แล้วไอ้ตัวที่เป็นแพะ เมื่อวานมันก็อยู่ๆมันก็ตายไปเลย อะไรของมันไม่ก็ไม่รู้นะ คือแม่งโคตรงงเลยอะ คือเขาอัปเดตแล้วมันมีตัวใหม่ๆเกิดก็จริงอะ แต่ไอ้บอสอะมันมากับบั๊กนะ บั๊กที่ตีไปแป๊บเดียวแม่งหาย <laughs> โคตรงง วันนี้เราจะมาเทมสไปโนกันดีกว่า เนี่ย ไอ้ปู ปูก็ยังไม่ได้จับเลย แถวนี้แม่งเยอะมากเลยดูดิเพิ่งฆ่าไป โอ้โห ไอ้หมอนี่นะ บอสเกิดดีกว่า เนี่ย ผมจะมาเทมไอ้ตัวนี้เลยนะ ตอนนั้นที่เราฆ่าไปอะ เรายังไม่ได้เทมเลย วันนี้เราจะมาเทมมันกัน ว่าจะเทมให้หมอนี่ก่อนนะเนี่ย มาแล้ว ไปดิเอง เวลเก้าสิบเองอะ เฮ้ย เดี๋ยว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  แม่งเดี๋ยวร่วงโอ้โห แม่งเขาอัปเดตมาใหม่เลยวะเนี่ย ไปไหนล่ะ มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ที่เราจะตายครับ คือเนี่ยเห็นไหม พอมันเห็นเราอ่ะ แม่งวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าใส่เลยอ่ะ อุ้ยอ่ะ เอาไปไหนแล้ววะเนี่ย เอา อ๋อนั่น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  เอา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 โอ้โหเอาเอาเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อะไรวะเนี่ย เออ ไปไหนล่ะ ร่วงดีเอง นั่นก็สไปโนนั่นน่ะ อีพิก อ่า ดีตัวโอดีว่า บอสโอนะ อย่าเพิ่งมานะเอง เออ เอาเทมก่อน ดีเดี๋ยวเราลองไปฆ่า ไอ้บอสฝั่งนู้นเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า มาเลย ตบไปก่อน คลิกซ้ายนะ คลิกขวา โอ้ เทพแห่งสายน้ำนี่ว่า โอ้โห เขาน่าจะอัปเดตมาใหม่วะ คือมันโหดขึ้น ไหมเนี่ย คลิกขวาไปดิ โอ้โห ตบ ตบไวมาก แล้วก็กด C กด C ทำอะไรเอง กด X กด Z กด Q กด Q แล้วกด R เอ้า ไม่มีเหรอ มี skill เดียวเหรอ Control Q อ่ะ Control R ไม่มีครับ มีแค่คลิกซ้ายกับคลิกขวานะ ใช่แล้วแสดงว่าเขาอัปเดตมาใหม่นะ ดูโคตรโหด อัพเลือด ไปเลย เต็มเหนียวไปเลยพี่ เอาดิ โอ้โห แม่เจ้า ระเบิดระเบ้อ อืม ไอหมอนี่ อัปเดตใหม่ใช้ไรกว่าเดิม นี่แน่ เฮ้ย นั่นตัวอะไรวะเนี่ย เอาเอาไปแดก โอ้โห สะเทือนเลื่อนลั่น เสียอย่างเดียวไม่มีเสียงนะ ตอนใช้ skill อะ ตบ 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 ข้ามาเพื่อตบ ตบ ตบ ตบเตา เมาส์กลางมีไหม ไม่มีจริงนะ อ้าว นี่ไง กด C เนี่ย ตบ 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 ตบปู อ่า เมื่อไหร่จะเต็มวะเนี่ย เอาดิ อัพเลือด damage บ้าง เต็ม เต็มเหนียว อ่า ขอแบ่งยาหน่อย แล้วก็อันนี้ด้วยนะ การฆ่าสลบ แล้วก็ทิ้งของ เหลือแต่เนื้อไว้ก็พอ ไอ้มอสตัวนี้มันกินเนื้อเยอะนะ มา ไอ้บอส เองกับข้า เจอเวอร์ชั่นอัปเกรดหน่อยเป็นไง มาแล้ว อืม โอ้โห แม่งโคตรแหลกเลย เฮ้ย อะไรตายวะเนี่ย เองจะไปไหน โอ้เลือดเรา เองจะไปไหน มา เทพเจ้าแห่งสายน้ำ เนี่ยเห็นไหมมันชอบหนีอ่ะ ตบ ตบ ตบไปดิ ตบแรงมาก อ้าวเจอเวอร์ชันอัปเกรด ไปไหนเอง มาให้ข้าตบซะดีๆ อืมไอ้ไอ้บอสไปไหนแล้วเนี่ย แม่งโคตรแหลกเลย อะไรเนี่ย เฮ้ย เอ็งเป็นบอสไม่ใช่เหรอเนี่ย หนีไปไหน ตาย นี่ <laughs> บอส ตบ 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 ตบบอส ตบบอส แม่งตบแรงมาก มีสาม skill นะ โอ้ ใช่จริงด้วย skill ตัว C ระเบิดน้ำพุนะ คลิกขวาก็ หาฝน ลูกเห็บ <laughs> หาฝนลูกเห็บ นี่ตัวอะไรวะเนี่ยอาบิส ตบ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  ตบ ตบจนหน้าหันตบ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  หาฝน ตบตบ ตบแล้วก็ตบอีก ตบแรงมากเลยอะ เอาน้ำพุ เออ ยังไม่ตายอีกแล้วเนี่ย อ่าเรียบร้อย อ่า ลองไปลงน้ำดีกว่านะ <laughs> ไอ้บอสตาย ตบทีเดียวเท่านั้นบอส เฮ้ยนั่นมันตัวอาบิสดีกว่า ถึก ถึกเลยนะอาบิสอะ ไอ้บอสจระเข้แม่งเกิดบ่อยมากเลยอะ บ่อยกว่าทุกตัวนะ ตบตบไปดิ ฝั่งนี้มีไหม หมดแล้วนะ เราไม่ได้เอาถังดำน้ำมาดิ ตบตบแรง ระเบิด หาฝนลูกเห็บ แล้วก็น้ำพุ น้ำพุแห่งความเยาว์วัย อ่ะ ก็คงประมาณนี้แหละนะ กับ มันชื่อว่าอะไร Ballante เหรอ มั้งนะ <laughs> ชื่อแม่งอ่านยาก ก็ skill ก็จะมี คลิกขวาก็เป็น หาฝนลูกเห็บ ดูดิ แล้วก็ คลิกซ้ายก็ตบนะ ตบแรงมาก กดตัว C ก็จะเป็น น้ำพุแห่งความเยาว์วัยนะ เออ ก็ประมาณนี้แหละ